ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่งออกไปหาอาหาร แล้วมันก็เจอเข้ากับเต่า ฮ่า เจ้าเต่า ทำไมเจ้าถึงเดินต่วมเตี่ยมต่วมเตี่ยมแบบนี้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะวิ่งแข่งกับข้าได้ไหมล่ะ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ข้าวิ่งเก่งจะตาย โอ้โห ข้าอยากจะหัวเราะให้ฟันหัก เจ้าน่ะหรือจะมาแข่งกับข้า <laughs> อ้าว ถ้าอย่างนั้นเรามาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่นี่เวลาเดิม โอเคไหม ได้เลย วันต่อมา กระต่ายก็มาพบกับเต่า เป็นยังไง เจ้าพร้อมหรือเปล่าล่ะ เจ้าเต่า ข้าพร้อมเสมอ เรามาวิ่งแข่งกันเลย ไป สตาร์ท ไป แล้วเจ้ากระต่ายก็วิ่งอย่างรวดเร็ว มันวิ่งไปถึงกลางทาง และมันก็คิดว่า เฮ้อ เจ้าเต่าน่ะเหรอ จะวิ่งแข่งกับข้าได้ ดูสิ มันยังไม่มาถึงไหนเลย ฮะ ข้านอนรอมันก็ยังได้เลย เดี๋ยวข้าจะนอนรอมันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเจ้ากระต่ายก็นอนรอเจ้าเต่าที่ใต้ร่มไม้ แล้วเจ้าเต่าก็เดินต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอเจ้ากระต่ายนอนหลับอยู่ โธ่เอ้ย เจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะข้าได้หรือ ไม่มีทางสละ เจ้าเต่าเดินต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆ จนไปถึงเส้นชัย แล้วเจ้ากระต่ายก็สะดุ้งตื่น ฮะ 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 เจ้าเต่ามันถึงไหนแล้วเนี่ย ข้าหวังว่ามันจะไม่ไปที่เส้นชัยก่อนข้านะ แล้วเจ้ากระต่ายก็รีบวิ่งไปที่เส้นชัย แล้วก็ไปเจอเจ้าเต่าอยู่ที่เส้นชัย ฮ่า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  เจ้ากระต่าย เจ้าแพ้ข้าแล้ว โอ้ยไม่น่าเลย ข้าไม่น่ายอมไปนอนหลับอยู่ตรงนั้นเลย โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ พรุ่งนี้มาแข่งกันใหม่ เฮ้อ เข้าไปละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทความสามารถของคนอื่น